ที่ดูเป็นลาดเนินหน่อยแล้ววันนี้ก็รับขึ้นไปไหนนี้ได้
หน้าตึกราชดำเนินทางเข้า
ขึ้นไปนี้ก็เป็นที่ของเขาเลย ก็คือ3ห้องนี่พนักงาน
ท่านกวี
ท่านกวีพนักงานการเมืองนะก็จะมีป้ายเป้ยพวกนี้ได้อย่างนี้ได้ แล้วก็ เปิดก็ได้เพราะมันเปิดเป็นกลางวันเปิดก็ปล่อยฟู่ไปเลยด้วยสไตล์นะ ปล่อยฟู่ได้เลยมันไม่มีมันควรจะ ปล่อยฟุ้งๆไป หรือจะเอาม่านเลยก็แล้วแต่ที่ก็ปล่อยฟู่ลองเปิดม่าน
ไปดีกว่า
ปล่อยฟู่ไปเลย
เราใช้ตึกหน้าตึกอันนู้น
เปิดก็จะเป็นตึกรับดังกล่าว
ก็ไม่เป็นไรได้ก็ พอโดยข้างหน้าเราเหมือนแถวลาดดำเนินเนี่ยเหมือนซอยข้างหลังเนี่ย ประมาณนั้นอ่ะก็ยังโอเค แล้วแต่ที่ถ้าจะดีมากว่า
ต้องคุยกัน ในอาคาร
ใช้หน้าตึกเรียกอะไรตึก
หน้าตึกราชดำเนิน
เราก็แยกไปเลยพวกจอดรถเดินเข้าเดินเข้านั้นหมดพอหลุดนั่นก็มาโผล่ขึ้นบันไดมา
ขึ้นบันไดมานี่
ตึกนี้คือตึกอะไรนะ
ตึกนี้ตึกอะไรก็ชื่อตึก
อ๋อใช้ห้องชั้น2ที่ตึกนางเลิ้ง
เหมือน
เหมือนเป็นชั้นเดียวใช่ไหมคะของสำนักงานท่าน
ก็ด้วยสภาพตึกมันอยู่ชั้นบนได้ไงแต่มันดูเชื่อได้ว่าเป็นคนยุคนั้นไงเหมือนตึกเทเวศอ่ะ
ค่ะที่เราไปถ่าย
ประกันภัยขึ้นมามันก็ขึ้นไปแล้วมันก็หนึ่งฟลอร์เป็นของเขา
โอเค
อย่างนี้ได้โอเค
ค่ะ
มีมุมไหนสามารถเป็น คนที่ดีได้ที่มีชั้น
ลานจอดรถพี่เอาเป็นลานจอดรถนี่
พี่แยกลานจอดรถแล้วเป็นเดินน้อยนะจอดรถเดี๋ยวไปบวกอะไรก็ได้เวลาที่เป็นลานจอดรถเหมือนทางราชการ
ในนี้พอได้ไหม
ไม่มีหรอกรถเลยต้องเลือกแล้วรถ
ไม่ถามว่าเพียงก็จะเป็นบ้าน ที่เป็นแบบวางเปล่า
เอามันตัวละครชุดเดียวกันเหรอ
ใช่ค่ะท่านกวี
ไปดูได้
ท่านกวีอัมพาทนายชอบ
ดูได้
แล้วก็คอนโดมีชั้น3ดูไหมคะ
ไปสิ
ขึ้นมาละ